ปรากฏการณ์ของดวงดาวต่างๆมันมีผลต่อเอฟเฟกต์กับชีวิต
พฤหัสบดีดาวอุรัทเสาละวิหาร ลุสวรรค์พุทธิกา
พยากรณ์สุดแม่นยำน้ำท่วม
รและ คิรีสุรโทษจะมีผิวเท้าจะกระทำให้
ดาวพฤหัสบดีดาวมฤตยูดาวเกตดาวอังคารดาวอาทิตย์และดาวพระเสาร์โคจรอยู่ในมุมจตุโกณแก่กัน
ราศีมังกร
ภัยธรรมชาติต่างๆที่เกิดจังหวะที่มีโอกาสที่จะเกิด
เป็นน้ำภัยจากน้ำแบ่งพรรคแบ่งพวกขัดแย้งเกิดแผ่นดินไหวที่ทายไว้ตั้งนานแล้วว่าจะเกิดแผ่นดินไหวดาวอังคารจะย้ายเข้ามาตรงนี้
หลักการหลักวิชาโหราศาสตร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับเราก็มาเช็คดวงชะตากันอีกแล้วนะครับนะก็วันนี้ผมก็มากับน้องเฮงเฮงนะครับที่นอนอยู่แองแมงข้างหลังเนี่ยนะครับ นะก็วันนี้เราจะมาเช็คดวงในช่วงเดือนพฤศจิกายนให้กับชาวลัคนาราศีเมษนะครับก็ดูได้นะก็คือว่าดูควบคู่กันไปนะครับนะแต่ก็ต้องบอกว่าเช็ควันที่ให้แน่นอนนะครับแล้วก็เช็คลัคนาให้แน่นอนหรือช่วงวันที่ให้แน่นอนนะครับดูให้ถูกนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ย มันจะไม่ตรงนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยชาวราศีเมษในช่วงจังหวะนี้นะครับชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร นะครับคือจะมีดาวพฤหัสบดีในทางปฏิทินโหรแบบสุริยญาตินะครับโคจรย้ายข้ามไปอยู่กลุ่มดาวราศีกุมแต่จริงๆแล้วดาวพฤหัสบดีนั้นท่านไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับท่านอยู่ราศีกุมอยู่แล้วนะครับนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยในเดือนนี้ผมทายแบบไทยผมไม่ได้ทายแบบสากลนะครับแต่แบบสากลผมทำให้แน่นอนนะครับ นะแต่ว่าเนี่ยชาวราศีเมษนะในช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่เทพพระพฤหัสบดีนั้นโคจรอยู่ในมุมที่ดีขึ้นต้องบอกว่านะผมจะเจาะไปในเรื่องของการเงินเลยในช่วงของเดือนนี้ชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสใช้เงินไปกับการเดินทางไกล นะมีโอกาสใช้เงินไปเกี่ยวพันกับต่างประเทศใช้เงินไปเกี่ยวพันกับการศึกษาใช้เงินไปข้องเกี่ยวกับกิจกรรมมงคลนะครับเกิดขึ้นกิจกรรมใดๆที่เป็นมงคลที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตัวคุณการนำเงินไปสร้างสรรค์สิ่งต่างๆตรงนี้จะเป็นปัจจัยที่จะล่อสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชะตาชีวิตของคุณ นะต้องบอกว่ากิจกรรมมงคลในที่นี้หมายถึงกิจกรรมแห่งการเรียนรู้ กิจกรรมที่มันทำแล้วเกิดสิ่งที่ดีต่อภาวะจิตใจภาวะอารมณ์และความรู้สึกของคุณนะนี่คือความหมายของผมนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดวงชะตานั้นนะครับ คุณจะมีใจรัก ในการศึกษาการพัฒนาตัวเองมากขึ้นมันหมายถึงว่าคุณมีมุมที่จะ ทำกิจกรรมใดๆที่มันมีการเรียนรู้การพัฒนาต่อยอดต่างๆนะครับ มันรวมไปถึงอย่างนี้ด้วยนะครับมีเรื่องให้คุณนั้นคิดเรื่องของผู้อื่นมาก นะบางทีไปก้าวก่ายในชีวิตของคนอื่นได้นะครับหรือว่ามีเรื่องคนอื่นน่ะให้ต้องเอาใจไปคิดไปยุ่งเกี่ยวไปผูกพันไปกังวลนะครับ แต่ว่ามันก็ยังหมายถึงอีกอย่างหนึ่งว่าบางทีมีเรื่องอะไรเข้ามาในช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องของคนอื่นนะครับที่เราต้องไปเกี่ยวพันด้วยนะครับมันยังรวมไปถึงว่าในช่วงจังหวะนี้ดาวพฤหัสย้ายวันที่8แล้วก็ประมาณกลางเดือนดาวอาทิตย์กับดาวพุธย้ายก็คือประมาณ17เนี่ย นะครับก็จะย้ายข้ามราศีนะครับ ไปอยู่พิจิกด้วยนะครับ นะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษนั้นนะครับ ก็ต้องระวังในเรื่องของผมจะต้องเตือนกันว่า เรื่องเหตุแห่งการปะทะ นะท่านใดอยู่ในวัยรุ่น <laughs> มีหลานมีบุตรบริวารอยู่ในวัยรุ่นก็นะช่วงนี้นะก็ต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะครับหรือมีเรื่องให้หุนหันพลันแล่นหรือว่าท่านใดที่มีบุตรหลานที่เป็นราศีเมษ นะครับก็เตือนเขาหน่อยนะครับอย่าไปใช้พระเดชมากงั้นเขาสวนคุณเลยนะช่วงนี้เขาอารมณ์ร้อนรวมทั้งท่านใดที่เกิดราศีเมษเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีเหตุการณ์ให้ปะทะกับคนอื่นได้ง่าย นะครับหรือเกิดสภาพแวดล้อมแห่งการปะทะได้ง่ายดังนั้นต้องระวังอารมณ์ สภาพแวดล้อมมันหมายถึงว่าคุณอยู่กับแฟนคุณอยู่กับคนรักเนี่ยอยู่ดีๆทะเลาะกันคุณอยู่กับเพื่อนร่วมงานคุณก็ สวนออกไปได้ง่าย นะมีเหตุบางอย่างให้คุณพูดแล้วก็สวนออกไปอะไรลักษณะเนี้ยแล้วก็มีกิจกรรม คุณใครที่มีคู่นะจะมีกิจกรรมร่วมกับคู่มากขึ้น มีกิจกรรมให้ต้องดำเนินสิ่งต่างๆร่วมกันท่านใดไม่มีคู่มันแปลว่าคุณจะมีกิจกรรมเป็นกลุ่มเป็นก้อนมีกิจกรรมที่ต้องทำเป็นทีมหรือว่า มีกิจกรรมที่ต้องทำเพื่อสังคมก็ได้หรือว่ามีกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นเกิดขึ้นในดวงชะตา มารวมไปถึงว่าการจัดสรรผลประโยชน์ต่างๆนะที่ เกี่ยวกับคุณเนี่ยนะครับก็จะเกิดขึ้นมีการจัดสรรจัดแบ่งแยกกิจวัตรของตัวเอง กิจวัตรส่วนตัว ของคุณน่ะ กิจวัตรส่วนตัวของคุณน่ะมันจะมีการจัดสรรจัดลำดับขั้นตอนใหม่ นะครับรวมไปถึงว่าช่วงนี้ ชาวราศีเมษจะต้องระวัง โดยเฉพาะในช่วง หลังกลางเดือนไปจนถึงปลายเดือนเนี่ย คุณจะไปขัดแย้งผลประโยชน์กับคนอื่นได้ง่ายหรือว่าขัดแย้งผลประโยชน์ไม่จำเป็นต้องว่าคุณไปทำธุรกิจใหญ่โตแล้วไปขัดแย้งผลประโยชน์ขนาดนั้นนะ มันเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่ว่า สำหรับคนที่ไม่ได้ทำอะไรใหญ่ๆเนี่ยผมจะยกตัวอย่างเช่น คุณขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหมายถึงว่าเขาจะเอาแบบนี้คุณจะเอาแบบนี้นะครับแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นได้คือจะเป็นลักษณะเนี้ย หมายถึงว่าผมก็เลยใช้คำว่าบางท่านเนี่ยแปลความหมายผมผิดในเวลาผมทายนะครับนะก็ คุณจะไปขัดแย้งผลประโยชน์มีปากเสียงกับใครบางคนได้ง่ายในช่วงจังหวะนี้นะครับโดยเฉพาะคนใกล้ตัวของคุณ นะแล้วก็เป็นจังหวะลีลาชีวิตที่คุณเนี่ย จะมีการเดินทางไกลโดยเฉพาะครึ่งเดือนแรกนะครับการเดินทางการจรลีการเดินทางไกลการข้ามถิ่นข้ามแดนถ้าไม่ได้เดินทางคุณจะใจร้อนใจเร็วมากเป็นพิเศษนะ แล้วก็เป็นจังหวะลีลาชีวิตที่ช่วงนี้ ท่านใดที่ ดวงชะตาที่แบบมีการเดินทางเนี่ยก็เดินได้เลยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ให้ระวังเหตุ แห่งการปะทะ ขับรถเฉี่ยวชน นะถ้ามีการเดินทางก็ต้อง ขับใช้ท้องใช้ถนนเนี่ยนะครับก็ต้องระวังนะครับ อาจจะมีเหตุการณ์ที่คุณใจร้อนขับรถไวขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะใจร้อนใจเร็วนะครับรวมไปถึงว่ามีกิจกรรมต่างๆให้คุณทำมากขึ้นน่ะ มีกิจกรรมนู่นกิจกรรมนี่เพิ่มนะครับ นะก็ได้นะครับมีกิจกรรมต่างๆเพิ่มเข้ามาจากเดิมที่ไม่เคยมีในช่วงเดือนตุลาช่วงเดือนนี้อาจจะมีมากขึ้น นะครับแล้วก็ ดวงบอกว่าทำอะไรต่างๆคุณยังมีคนช่วยหรือมีตัวช่วยมีคนมาช่วยเหลือในกิจกรรมในสิ่งต่างๆที่คุณดำเนินไปเพียงคุณขอความช่วยเหลือ ช่วงนี้นั้นนะครับการติดต่อกับคนใกล้ตัวจะไม่ค่อยดี นะหมายถึงว่าเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานจะไม่ค่อยดีแต่ว่าถ้าการติดต่อกับคนแดนไกลนั้นจะดีคนต่างถิ่นต่างจังหวัดอย่างเงี้ยต่างประเทศอย่างเงี้ย นะมันรวมไปถึงว่า คุณเนี่ย ในช่วงจังหวะเนี้ย คุณจะมีการติดต่อ สื่อสารกับเพื่อนเก่าที่แบบนานๆทีไม่ได้เจอน่ะมันจะติดต่อมาหาคุณ นะครับแล้วก็ชาวราศีเมษเนี่ยเป็นจังหวะของดวงชะตาที่อาจจะ ดาวบอกว่าอย่างนี้นะ มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะ มีเรื่องจุกจิกให้ต้องจับจ่ายแต่ถ้าเป็นรายจ่ายที่เป็นประโยชน์น่ะ ที่ผมทายไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะดีกับคุณมากนะครับแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ย การงานของคุณเนี่ยในช่วงจังหวะนี้เนี่ยงานอาจจะเหนื่อยขึ้นมากขึ้นนะครับมีกิจกรรมเพิ่มช่วงนี้ชาวราศีเมษจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการงาน มันหมายถึงว่าการงานถ้าคุณเริ่มสิ่งใดๆใหม่ๆในช่วงจังหวะนี้ จะเกิดปัจจัยที่เป็นลาภผลให้กับดวงชะตาของคุณ ช่วงนี้บุตรบริวารจะเจ็บป่วยนะครับหรือว่ามีการโต้แย้งกับบุตรบริวารได้นะครับหรือว่ามีปัญหากับลูกน้อง ลูกหลานเด็กนะครับแต่ว่าเดือนพฤศจิกาเนี่ยนะครับมันเป็นเดือนที่คุณเนี่ย ท่านใดที่รอการจ้างลูกน้องใหม่นะครับก็จะดีหรือว่าถ้าคุณให้เครดิตกับลูกน้องบุตรบริวารมากๆก็จะดีเป็นพิเศษแล้วก็เดือนนี้โดยเฉพาะ19 20 21เนี่ยถ้ารอเสียเงินก้อนให้รีบเสีย นะครับหรือว่าถ้ารอเงิน ในช่วงจังหวะไปปลายเดือนเนี่ยนะครับก็มีโอกาสได้แต่ต้องเสียออกไปคือมันมีคือดวงว่าจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะในเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับแต่ว่าการเงินคุณยังเจริญท่านใดที่หาเงินไกลถิ่นท่านใดที่มีธุรกิจไกลถิ่น นะครับเนี่ยยังไปได้ไปในทางที่ดีแต่ว่าโอกาสทางการเงินคุณยังเข้านะในช่วงจังหวะเดือนนี้สำหรับนักค้านักขาย แล้วก็อาจจะได้เงินเก่าๆเงินตกเบิกเงินจากสถาบันทางการเงินเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ นะฉะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีเมษคุณจะมีโอกาสได้ไปร่วมกิจกรรมเป็นหมู่คณะ นะจะมีกิจกรรมเป็นหมู่คณะให้คุณได้ไปเข้าร่วมไปร่วมนะครับแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้เข้าไปในซอยในหลืบในที่ที่คุณไม่ค่อยได้ไป นะครับนะที่พิศวงเป็นงานศพก็ได้ <laughs> ถ้าไม่ใช่งานศพก็เดินทางผ่านเฉยๆก็ได้นะหรือรวมไปถึงว่าเป็นที่แปลกนะครับแต่จังหวะนี้นะครับกิจกรรมใดๆที่คุณก่อคุณสร้างจะมีลาภผลคือมีลาภจากแดนไกลจากทางไกลนะครับการติดต่อทางไกลมีลาภจากปัญญามีลาภจากการพัฒนาตัวเองมีลาภจากการศึกษาการเรียนรู้การพัฒนาต่างๆนะครับนะแล้วก็ หัวร้อน นะครับได้ง่ายแล้วก็มีคู่ระวังคู่เจ็บป่วยหรือทะเลาะเบาะแว้งกับคู่นะครับหรือว่ารวมไปถึงอย่างนี้ด้วยนะ คุณจะมีเด็กมาชอบก็ได้นะในช่วงจังหวะนี้นะครับ นะรวมไปถึงว่าคู่ของคุณเนี่ยนะครับเขาจะเดินทางไกลคู่ของคุณนะครับเขาจะมีการศึกษาเรียนรู้ในสิ่งบางสิ่งมากขึ้น คู่ของคุณกับคุณถ้าทำบุญร่วมกันจะดีมากในช่วงจังหวะนี้หรือเดินทางไกลร่วมกันนะครับจะดี นะครับรวมไปถึงว่าบางท่านจะมีชาวต่างชาติต่างภาษาแม่ไม้พ่อไม้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของคุณนะครับ ฉะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีเมษอาจจะมีเรื่อง เพศตรงข้ามเรื่องหุ้นส่วน เรื่องกิจกรรมที่ต้องทำเป็นหมู่คณะเข้ามาด้วยในช่วงจังหวะเดือนนี้นะครับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามนะครับเลขนำโชคนะครับเป็นเลขเกี่ยวกับผู้ใหญ่นะ เลขเกี่ยวกับผู้ใหญ่ เลขของหายอย่างเงี้ยได้นะครับเลขที่ตั้งวัดที่ตั้งโรงเรียนที่ใกล้บ้านที่สุด ก็ได้นะครับ มีโอกาสได้เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รวมไปถึงท่านถ้าใช้เงินทำบุญเนี่ยเสริมดวงในเรื่องของเงินมาก นะครับเทพเทวาอำนวยโชคอำนวยชัยอธิษฐานจิตขอพรเกี่ยวกับเงินดลบันดาลจิตบันดาลใจให้เกิดสิ่งที่ดีนะครับนะแต่ระวังรายจ่ายแล้วก็ระวังเรื่องเอกสารการติดต่อการขัดแย้งกับคนใกล้ตัวอยู่แล้วก็บุตรบริวารอาจจะมีเรื่องจุกจิกใจเกิดขึ้นอยู่บ้างนะครับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ดวงพิชัยสงครามเนี่ยคืออะไรหลายท่านคงอยากล่วงรู้นะครับนะก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาไขคำตอบให้กับท่าน ในรูปแบบที่ถูกต้องของดวงพิชัยสงครามเนี่ยเป็นแบบใดนะครับแบบที่ไม่ถูกต้องเป็นแบบใดนะครับ นะแล้วก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ให้คุณด้านใดนะครับนะก็คุณจะได้ล่วงรู้จากผมนะครับคนที่ศึกษาในด้านของโหราศาสตร์นะครับถ้าคุณไม่เชื่อผมคุณจะไปเชื่อใครถ้าคุณไปเสิร์ชตามอินเทอร์เน็ตคุณจะเชื่ออินเทอร์เน็ตหรือคุณจะเชื่อผมนะครับนะคุณต้องเชื่อผมนะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนศึกษาโหราศาสตร์ไทยจริงๆเพราะดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดวงพิชัยสงครามนั้นเป็นดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ไทยโดยตรงเป็นหลักการคำนวณทางคณิตศาสตร์ตรีโกณมิตินะครับของดวงดาวของเราขณะเกิดนะครับนำเอามาผูกเป็นดวงชะตาของเราไว้สักการะบูชา นะครับเอาง่ายๆก็คือว่า นะครับดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็คือเราจะใช้ดวงชะตาเรา วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับจังหวัดเกิดเอามาผูกดวงปั๊บ มีดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารดาวพุธอยู่ในราศีใดแล้วก็เขียนรูปดวงก็เหมือนกับที่คุณไปดูดวงทั่วไปครับคือเป็นรูปจักรราศีนะครับนะเป็นวงกลมนี้นะครับเนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างจริงนะอันนี้ผมกำลังจะส่งให้เขาพอดีผมเขียนให้กับแฟนคลับนะแฟนคลับสั่งมานะครับก็ นะอันนี้ ก็คือเป็นรูปดวงนะครับก็จะมีดาวเนี่ยลัคนาอาทิตย์จันทร์อังคารพุธอะไรเงี้ยอยู่ในดวงชะตาทีนี้เนี่ยล้อมรอบเนี่ยที่เป็นอักขระยันต์ตรงนี้นะครับก็คือ เป็นตัวย่อของคาถาอิติปิโสรัตนมารานะตรงนี้นะครับล้อมรอบยันนะครับเห็นชี้อยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องหมาย อุณาโลมนะครับเป็นจุดสุดยอดของยันจุดสูงสุดของยันนะครับนะแล้วก็ ก็จะมีตรงนี้นะครับตรงเนี้ย เป็นสมผุดของดาวอาทิตย์ดาวจันทร์อุดฤกษ์นาทีฤกษ์นะตรงเนี้ย นะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมัธยมละวิมัธยมจันทร์นะครับนะแล้วก็มัธยมอุดนะครับแล้วก็สมผุดลักษณ์นะ แล้วก็ มีหลายอย่างนะตั้งแต่เนี่ยเห็นไหม สมผุดพระเคราะห์ในดวงชะตาตั้งแต่ภูมิโมเห็นไหม เนี่ยครับตั้งแต่ภูมิโมนะตรงนี้ภูมิโมพุทโธชีโวสุโกนะครับเนี่ยไปจนถึงมฤตยูนะครับมันเป็นเอาพูดง่ายๆก็คือมันเป็นการคำนวณตัวเลขข้างล่างมันเป็นการคำนวณของวันเดือนปีเกิดของเราแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน นะครับฉะนั้นแล้วถ้าคุณไป เสิร์ชซื้อตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยถ้ามันมีแต่ด้านบนแสดงว่า ตรงนี้เขาจะทำสำเร็จรูปให้กับคุณยันตรงนี้เขาจะไม่เขียนให้นะครับแล้วก็เขาจะเขียนแต่ดวงคุณลงไป นะครับแล้วคุณก็จะไม่ได้สมผุดองศาตรงนี้คือมันสำคัญมากเพราะว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับนะเพราะว่ามันเป็นดาวของคุณ แล้วก็ดวงพิชัยสงครามก็จะประกอบด้วยนอกจากเป็นสมผุดจากการคำนวณของดาวต่างๆขณะเกิดแล้วก็จะมีหลักอินทพาธกับบาทจันทร์อินทพาธกับบาทจันทร์คือเป็นหลักของโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะครับนะคนที่เรียนรู้โหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะเขาก็จะมีวิธีการคำนวณได้นะครับนะแล้วก็การคำนวณหลักอินทพาธบาทจันทร์เนี่ยต้อง หรือเป็นหลักตรงเนี้ยนะพวกสมผุดดาวต่างๆเนี่ยนะครับต้องมีความรู้ชั้นสูงนะครับเกี่ยวกับโหราศาสตร์จึงจะคำนวณได้นะครับเพราะมันเป็นหลักคำนวณ นะครับนะเพราะว่าทั่วไปเขาก็จะใช้แต่แอปเอาก็คือบางทีมันไม่ใช่นะครับแต่ในที่นี้ต้องหาคนที่คำนวณเก่ง แล้วก็เรียนรู้ลึกซึ้งจริงๆถึงจะเขียนดวงวิชัยสงครามออกมาถูกต้องแม่นยำนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย ดวงวิชัยสงครามเมื่อประกอบด้วยดวงแล้วก็จะมีคาถาอิติปิโสรัตนมาลานะครับล้อมรอบแล้วนะครับก็ยังมีตรงนี้สมผุดดาวจากนั้นก็จะมีชื่อวันเดือนปีเกิดอาจจะอยู่ด้านล่างอย่างเงี้ยนะครับ นะแล้วก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาอาจจะมีตัวนี้ด้วยนะครับเป็นคาถา อิติปิโส8ทิศนะครับอิติปิโส8ทิศนี่นะครับอิติปิโส8ทิศเนี่ย นะอิติปิโส8ทิศคืออะไรก็คือเป็นคาถาเป็นพระประจำวันที่เราสวดทั่วไปนี่แหละนะครับนะก็แต่ละทิศก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันนะครับนะก็ ทิศเหนือใต้ออกตกนะครับไล่ตั้งแต่อีราชาคตาลสาแต่เป็นอักขระโบราณ นะครับ อีราชาคตาลสาติหังจโตโลทีนังปิสัมละโลปูสัตพุทธโสมานกาลิถาโทเนี่ย ภาสัมสัมวิสาเทพะคะพุทธปันวุทูธรรมวคะนะครับแล้วก็วาโทโนอะมะมะวาแล้วก็อวิสุนุสานุติ นะครับก็คือครบทั้ง8ทิศนะครับนะเป็นคาถาแต่ละทิศแตกต่างกันซึ่ง คาถาเหล่านี้เป็นคาถาที่เป็นคาถาโบราณศักดิ์สิทธิ์มาก นะครับใช้เสกเป่าอะไรต่างๆได้หมดกันภัยอันตรายต่างๆได้หมดเป็นทั้งมหาเสน่ห์มหาลาภ นะครับมหาอุดได้หมดเลยคาถาทั้ง8ทิศนี้แล้วก็อย่างยิ่งเลยคาถาที่อุ้มดวงชะตาไว้ตรงนี้คืออิติปิโสรัตนมาลาเนี่ยมันเป็นตัวย่อของ เป็นการสรรเสริญพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธคุณพระธรรมคุณและสังฆคุณนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะเห็นว่า มันไม่มีอะไรที่เป็นไสยศาสตร์เลย นะครับอักขระต่างๆเนี่ยเป็นอักขระที่เป็นมงคลทั้งหมดเพราะมันเกี่ยวข้องกับ หลักธรรมในศาสนาทั้งหมดเลย นะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยถือว่า ให้คุณมากนะครับสำหรับท่านใดที่สวดอิติปิโสรัตนมาลาเนี่ยด้วยแล้วก็บูชาดวงวิชัยสงครามด้วยก็เป็นการสรรเสริญพุทธเจ้าสรรเสริญพระพุทธองค์การน้อมนำหลักธรรมต่างๆมาประยุกต์ใช้นะครับนี่คือการสวดเป็นการสวดเพื่อเป็นเครื่องจูงจิตใจนะครับแล้วก็เป็นการสวดบูชาดวงชะตาเราเองด้วยนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ย นะมันก็ไม่ใช่ของงมงายนะครับนะนี่ผมมาอธิบายให้ท่านฟังนะครับแล้วก็ ถ้าคุณไปดูในอินเทอร์เน็ตเนี่ยระวังคนโดนหลอกนะครับดวงพิชัยสงครามมันต้องมีดวงคุณนะครับแล้วก็มันต้องมีเนี่ยพวกสมผุดองศาต่างๆเนี่ยมันต้องได้จากการคำนวณจริงๆนะส่วนใหญ่จะไม่มีตรงนี้นะครับมันต้องใช้เวลาคำนวณ นะครับก็ต้องหาคนที่คำนวณแม่นด้วยแล้วก็ ศึกษาจริงๆเนี่ยนะครับเขาถึงจะคำนวณได้ส่วนใหญ่เรียนรู้โหราศาสตร์อ่ะบางท่านยังภาคคำนวณยังไม่ได้เลยก็คือเรียนรู้ดาวจรก็มาทายเฉยๆน่ะแต่ไม่มีความรู้ที่จะคำนวณแบบฤกษ์นาทีฤกษ์สมผุดอาทิตย์สมผุดจันทร์อย่างเงี้ยคือเขาไม่คำนวณกันเพราะเขาไปเรียนรู้แล้วเขาเอามาทายเลยนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยท่านใดอยากจะให้ผมทำให้นะเหมือนกับแฟนคลับคนนี้นะครับแต่ว่าผมทำมันคิวยาวหน่อยนะต้องจองหน่อยนะครับนะผมใช้เวลาทำประมาณ5วันถ้าจองมาเพราะว่า มันต้องใช้เวลาเขียนผมเขียนใหม่ทุกดวงผมใช้หมึกซึมเนี่ยเขียนเลยนะครับเขียนใหม่ทุกดวงเลยแล้วก็ผมเติมอุณาโลมให้ทั้งหมด9นะอุณาโลมคืออะไรนะเป็นยอดของยันเป็นจุดสุดยอดของยันผมก็จะเติมเข้ามา9จุด นะครับ9จุดใช้9เพราะอะไรอุณาโลมเนี่ยเป็นจุดสุดยอดของยันเมื่อเราใช้9คือเลขพระเกศก็จะเพิ่มความขลังนะครับนะให้กับยันของเรานะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยคนโบราณเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยดวงพิชัยสงครามเขาจะทำเฉพาะกษัตริย์ นะครับหรือเป็น แม่ทัพนายกองอย่างเงี้ยคนในรั้วในวังเขาจะทำกันนะครับคนทั่วไปจะไม่ได้ทำนะครับนะแล้วก็การวางดวงพิชัยสงครามเขาจะวางในช่วงฤกษ์ที่อาทิตย์กับจันทร์เดินในมุมที่ดีแล้วก็เป็นช่วงที่ ดีกับดวงชะตาด้วยต้องหาฤกษ์ที่เหมาะสมกับดวงชะตานะครับที่ดีกว่าดวงเวลาการบรรจุดวงพิชัยสงครามต่างๆเนี่ยเขาจะหาฤกษ์ที่ดีกว่าดวงชะตาเช่นคือโหรเขาจะดูออกนะว่าดวงชะตาเราเนี่ย มันอยู่ระดับใดนะครับเมื่อการวางฤกษ์พิชัยสงครามเนี่ยการวางดวงพิชัยสงครามเราก็วางฤกษ์ที่ดีกว่าดวงเราทำให้มันเป็นการปรับดวงแล้วยิ่งคุณเอาไปสวด นะครับก็จะน้อมนำสิ่งดีๆเข้ามานะครับเพราะว่าเป็นการบรรยายถึงหลักธรรมพุทธศาสนาด้วยนะครับ นะหรือท่านใดอยากจะเอาดวงพิชัยสงคราม เป็นร้านค้าสมมติเปิดร้านค้าเนี่ยก็ได้เช่นสมมุติว่าคุณหาฤกษ์เปิดสำนักงานแล้วคุณอยากได้ดาวในช่วงนั้นนะครับก็เอาฤกษ์ในวันนั้นน่ะก็คือเอาวันเดือนปีเวลาที่เปิดร้านเนี่ยก็คือเป็นตัวแทนของกิจการนะเป็นสถานที่ก็ทำดวงพิชัยสงครามได้เพื่อเป็นสิริมงคลโหรเขาก็จะหาฤกษ์ที่ดีแล้วก็ผูกดวงนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนของกิจการคุณนะครับนะมันก็จะมีดีมีร้ายก็ปนเปไปแหละกิจการน่ะ นะฉะนั้นมันก็เหมือนกับดวงคนก็มีขึ้นมีลงนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราได้ฤกษ์ดีผูกดวงดีมันก็ดีกับกิจการฉะนั้นฤกษ์มันสำคัญนะครับนะโบราณเขาถึงให้ฤกษ์สำคัญนะจากการเพราะมันมีการคำนวณแบบเนี้ย นะครับฉะนั้นแล้ว ท่านใดสนใจก็ติดต่อแอดมินผมไปได้เลยนะครับ worayano1ไปจองนะครับแต่อันนี้ไม่ได้ว่ามาประชาสัมพันธ์อันนี้แต่หมายถึงว่ามาเล่าให้ฟังว่าดวงวิชัยสงครามมันคืออะไรเวลาคุณไปซื้อไปบูชาในอินเทอร์เน็ตนะมันไม่ใช่จริงๆนะเขาทำสำเร็จรูปให้คุณน่ะอันนี้ไม่ใช่การ print screen เขาอันนี้ผมต้องหาฤกษ์แล้วก็ช่วงที่ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ใน ฤกษ์ที่ดีด้วยนะครับแล้วก็หาในช่วงที่เหมาะในการที่จะวางดวงฤกษ์ให้กับคุณด้วยนะครับนะถ้าคุณไปซื้อในเน็ตคุณจะได้สำเร็จรูปแล้วบางทีเขาเป็นงานสกรีนงานปริ้นให้คุณนะแต่อันนี้ผมใช้หมึกดำเขียนให้นะครับตั้งโต๊ะได้นะครับทำไว้เป็นที่ประธาน พระประธานได้นะครับมีที่ห้อยให้ด้วย นะครับห้อยตรงนี้เลยนะครับนะเป็นขนาด A4 นะครับนะก็สวยงามมากเลยนะ สวยงามมากนะครับนะก็ท่านใดสนใจก็ทักแอดมินมานะครับวันนี้สวัสดีครับ